สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Do It With Waew อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเอาอ่า ประสบการณ์นะคะ มาเล่าประสบการณ์นะคะ รู้ว่าทุกคนกำลังเจอปัญหาเหมือนแววแน่เลยใช่ไหมคะ ปัญหาที่เราเจอมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หนึ่ง คันมาก มากนะคะ เดือนแล้วก็จุกจิกจุกจิกจะเกาก็เกาไม่ได้ เคยเจอไหมแบบนี้เวลาเราไป ออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้มันก็คันเนาะ แล้วก็ ถ้าไม่โกนก็ตัดใช่ไหมคะ ถ้าว่าเราตัดอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดแล้วเนี่ย มันก็ไม่เรียบเนาะ เวลาเราใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มั่นใจนะคะ นะคะ มันเกิดความฟู ฟ่องออกมาเนาะ ตรงนั้นของเรานะคะ วันนี้เราจะ เอา ถือว่าไม่ได้เป็นการรีวิวของแล้วกันเนาะ แต่ว่าเอาประสบการณ์ที่แวว เจอมานะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวของแววเนี่ย มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะสาวๆที่ชอบไปทะเลนะคะ ชอบใส่บิกินี่นะคะ ไม่บูลลี่กันนะคะ ไม่ <laughs> นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาดูว่า แววใช้อะไร แล้วทำไมถึงเอาตัวนี้มา มาพูดในวันนี้ เพราะว่าแววรู้สึกว่า แววใช้แล้วแววชอบ คือแววใช้มานานแล้วใช้มาประมาณเกือบสามปีแล้ว แล้วก็แนะนำให้เพื่อนนะคะ ที่รู้จักเพื่อนรอบข้างเนี่ย เขาก็ชอบด้วย เราก็เลยว่าเออเอามาแบ่งปันในบล็อกของเราดีกว่านะคะ ไอตัวที่เราจะมาพูดถึงนี้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่าคะ ตัวนี้นะคะเป็น เป็นของวีดนะคะ วีดนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นมีดโกนนะคะ มันเป็นมีดโกนที่มัน มันให้เรามา ตอนที่เราซื้อมันจะเป็นกล่องนะคะ มันจะให้เรามา อันนี้คือหัวโกนนะคะ หัวโกนจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ เราจะใส่ โอ้ย มันมัน เปิดไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นใส่ถ่าน มือแววมันอะทุกคน เปิดไม่ได้ ทาน้ำมันมะพร้าวไปเมื่อกี้แอบอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ เนี่ยมันจะมี มันจะมีฝาเงี้ย แล้วก็มันจะมีใส่เป็นถ่าน ตัวนี้จะใส่ถ่าน สอง เอ นะคะ สอง เอ ใส่ก็ไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ่ะ เอา เอามันไม่ได้ พังแน่เลย สักครู่นะคะ มือมันเมือก โอ้ยน้ำมันมะพร้าวมันเมือก เอา เดี๋ยวนะทุกคน เนี่ย อ่ะ ปุ๊บ อุ้ย อ่ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีหัวมาให้สองแบบนะ มันจะเป็นหัว มันจะเป็นหัวอย่างนี้ อันเนี้ยมันจะเป็นหัวเล็กนะ เราไว้โกน โกนหนวด หรือว่าโกน แต่งขนคิ้วได้นะคะ อันนี้ แต่ว่าหัวที่เป็นไฮไลท์ของมันคือหัวนี้ค่ะ อันนี้คือหัวโกนจักระแร กับ หัวโกนจิมิ แต่ว่าแววอะไม่ใช้ตัวนี้โกนจักระแลนะ อันนี้ว่าจะมาพูดถึงโกนน้องจิมินะ แต่ว่าไม่รีวิวให้ดูนะคะ มิได้ เดี๋ยว YouTube บล็อกฉัน อันนี้นะคะเป็นหัวนี้นะ นี่มันจะเป็นหัวลักษณะอย่างนี้ทุกคนนี่ แล้วใช้ง่ายมากเนี่ย มันจะเนี่ยปิดก็เป็นเลขศูนย์นะคะ เปิดก็อย่างนี้เห็นไหม เสียวละสิ นี่มันจะเป็นเสียงอย่างนี้นะคะ กรรากไปเลย เลยค่ะ ลากไปตาม เอ่อลากไปตามลาย เราอยากได้ลายไหนหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นว่าไปนะ <laughs> ใครอยากได้รูปอะไรก็ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ใช้ดีมาก ทำไมถึงใช้ดีมาก เพราะว่า โกนแล้วไม่คันนะทุกคน แบบ โกนแล้วพอมันงอกสักวันสองสองสามวันอะ มันไม่มีตุ่มขึ้นมาตรงนั้นนะ แล้วมันไม่คันแบบเราไม่ต้องเดินแบบ เบียดไปเบียดมาเขาก็ไม่ ไม่มีอาการแบบนี้ทุกคนไม่คันจริงๆ แล้วไม่เป็นไม่เป็นแบบเม็ดหนองด้วยนะ เออ แล้วที่ชอบอะ มัน มันทำความสะอาดได้ดีมากนะ ขนตรงนั้นแบบแบบแบบเกลี้ยงอะ แบบเรียบอะ เออ แล้วแบบมันไม่บาด ไม่บาดเนื้อของเรา มันมันไม่ได้ทำมันไม่ ปกติเวลาเราใช้เหมือน เราเคยใช้ยี่ห้ออื่นนะ เราจะไม่พูดถึงยี่ห้อไหน แต่ว่าเราเคยใช้ยี่ห้ออื่นที่มันราคาก็ค่อนข้างสูง เวลาเราเราโกนไปอย่างเงี้ย มันมันเหมือนกับมันจะไปมันระคายเคืองอ่ะ มันมันไปทำให้ ตัวรูขุมขนอ่ะ เนื้อเนื้อด้านบนของเราอ่ะ เหมือนมันเป็นแผลอ่ะ เออ มันเหมือนกับไป เออ มันระคายเคืองประมาณนั้นนะ แต่ตัวนี้ไม่นะคะ ไม่รู้สึกระคายเคืองเลย ไม่มีแผลไม่เจ็บ ไม่ต้องใส่โฟม เอ่อสำหรับโกนก็ได้ ไม่ต้องใช้นะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้นะ ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงตัวนี้ใช้ดีมาก แล้วราคาถูกมาก ว่าเออแววใช้เมื่อเกือบสามปีที่แล้วแววซื้อมาห้าร้อยกว่าบาท ตอนนี้เมื่อวานอ่ะเพื่อนอ่ะไปซื้อมาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ในวัสันหาง่ายมาก วัสันมีเซเว่นก็น่าจะมีนะ คิดว่า แล้วก็อะไรอีกอะ <coughs> บูธอืมบูธบูธก็น่าจะมีนะคะ ลองไปดูกัน คุ้มมากทุกคนซื้อมาใช้แล้วคุ้มมาก อันเนี้ยแววซื้อมาใช้นานมากแล้วแบบเกือบสามปีแล้ว แนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่ ใช้อะเขาประทับใจกันทุกคนนะ ไม่ใช่ไปเป็นเซนเตอร์หวีนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> แต่ว่าอยากเอามาแนะนำอืมใครกำลังหาตัวช่วยเรื่อง กำจัดขนน้องจิมินะใช้ตัวนี้ แล้วแล้วในถุงอะในในกล่องเขาจะมี อันเนี้ยเหมือนมันเป็นแปรงไว้แต่งทรงอะค่ะอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยใช้นะ เหมือนมันเขาเรียกว่าเหมือนแบตเตอเลี่ยนไหมแบบ layer แบบ สั้นยาวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่ตัวเนี้ยมันก็จะโกนไม่เกลี้ยงหมดแบบเหมือนคนที่แบบไม่อยากได้แบบเกลี้ยงเกินก็จะใช้ตัวนี้ แต่ว่าไม่เคยใช้ตัวนี้นะ เนี่ยมันจะมีระดับให้เราเลือกนะคะข้างหลัง เหมือนกับหัวแบตเตอเลี่ยนอะนะที่ใส่แล้วแบบลองทรงเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะให้อันนี้มาด้วยเอ่อ แปรงทำความสะอาดนะเห็นไหมนี่ ขนติดแล้วก็แปรงไป อันนี้ติดขนนะคะเพิ่งโกนมาเมื่อกี้ใส่บิกินี่ <laughs> บ้าบอพูดเรื่องอะไรสิบแปดบวก อันนี้ อันนี้มันเป็นหัวอะไรอะ อันนี้ไม่รู้หัวอะไรไม่เคยใช้อะ
หัวไว้เอาไว้ดัดหยิก
<laughs> เอาไว้ดัดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อันนี้หัวอะไรไม่รู้เอาไว้ดัดผมหรือเอาดัดไม่หรอไม่รู้ว่าไม่เคยใช้อันเนี้ยคือจริงๆแววว่าใช้หลักๆคือใช้ตัวนี้ค่ะ คือ คือตัวเนี้ยแนะนำสำหรับขนตรงนั้นนะ ใช้ดีมากส่วนขนจักแร้แววใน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 ความคิดส่วนตัวแววว่า ไม่ค่อยตอบโจทย์ขนขนจักแร้กับขนขาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอบโจทย์ขนหมออ้อย แค่นี้ทุกคนไปซื้อกันนะ ถ้าใครแบบ ถ้าใครแบบว่า เคยไปแว็กแล้วแบบ ดึงเจ็บเจ็บอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอมันพอมันมันมันแตกหน่อใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบรู้สึกคันๆแล้วเป็นตุ่มหนองอ่ะ มาใช้ตัวนี้เถอะ ดีแล้วก็ไม่เปลืองเงินด้วยซื้อครั้งเดียว คุ้มมาก เอ่อแล้วอะไรอีกนะ ผู้ชายรักผู้ชายหลงนะจ๊ะ ว่าไปลองจ้าไปลองซื้อมาใช้เลยว่าดีบอกเลยนี่ ไม่กล้าหายแล้ว